Impact ครับ Impact ครับ สวัสดีครับ วันนี้ต้องบอกเลยครับว่า ปืนลูกกรด CZ เนี่ย นอกจากเป็นปืนผมเรียกว่าใช้คำว่าปืนมหาชนนะครับปืนขวัญใจลูกกรดเนี่ยของคนไทยนักยิงปืนคนไทยแล้วเนี่ย ปัจจุบันเนี่ย มันก็เป็นที่แพร่หลายนะครับไปไทยทั่วโลกนะครับ ผมว่า นักยิงปืนเนี่ยยอมรับเลยว่าปืนลูกกรด CZ เนี่ยนะครับเป็นปืนที่ราคาไม่ได้สูงมากนะครับแล้วก็ ให้ความแม่นยำได้ดีนะครับผม แล้วก็ มีการเอามาใช้ในกีฬาที่เป็นเจ้า PRS นะครับก็คือ Precision Rifle Shooting นะครับแต่เป็นคลาสของ Rimfire นะครับอยู่พอสมควรเลยนะครับ คราวนี้ วันนี้ผมมาขอแนะนำสูตรที่ผมทำนะครับว่า ถ้าผมอยากจะเป็นนักกีฬา PRS นะครับแล้วผมมีปืน Remington 700 นะครับ แล้วผมอยากจะฝึกฝนนะครับโดยที่ถ้าผมจะต้อง ยิง Remington 700 เนี่ย800 เมตรเนี่ยถ้าใกล้สุดจากกรุงเทพก็อาจจะต้องขับไปสนามยิงปืนหนองกระจงที่สัตหีบนะครับ ถ้า จะฝึกเนี่ยก็อาจจะลำบากนะครับงั้นผมก็ทำ solution โดยการเรียกว่า ทำให้คล้ายนะครับแต่มันไม่ได้เหมือนทีเดียวนะครับ โดยการที่เอาสต็อกนะครับของ MDT นะครับ มาใช้เจ้าสต็อกตัวนี้เป็นสต็อก MDT Model S XRS นะครับ ซึ่งเป็นสต็อกที่ผสมผสานระหว่าง frame ที่เป็นอลูมิเนียมกับตัวโครงท้ายที่เป็นโพลิเมอร์นะครับผม ซึ่งก็มีให้เลือกทั้งเจ้า Remington 700 นะครับแล้วก็ CZ457 นะครับ โดยที่โปรเจกต์ ผมเรียกว่า ปืน training ของผมนะครับสำหรับกีฬา PRS ผมใช้เจ้า CZ457 ตัวนี้ เป็น CZ457 Match Target Rifle นะครับผมครับ ผมตัดสินใจซื้อตัว MTR เพราะว่าข้อหนึ่งเนี่ยผมต้องเปลี่ยนพันท้ายอยู่แล้วจริงๆผมเป็นสิงห์ปืนซ้ายถ้าทุกคนทราบดีก็คือสต็อกของ MTR อาจจะไม่เหมาะกับผมนะผมยิงไม่ค่อยถนัดแต่ว่าพอเปลี่ยนสต็อกมาเนี่ย ก็มาเป็นตัว XRS ซึ่งตัวนี้ก็ยิงได้ทั้งซ้ายทั้งขวาก็มีปัญหานะครับ แล้วก็ ตอนนี้ไม่ใช่ปืนผมนะครับ เป็นปืนของเพื่อนอีกท่านหนึ่งเหมือนกันนะครับผม แต่เอาวันนี้ผมไม่ได้เอาตัว Remington 700 ผมมานะครับ ก็เอามาเปรียบให้ดูนะครับว่า มิติของการประทับเนี่ยครับ การจับกริปเนี่ยเรียกว่าใกล้เคียงเลย แต่แน่นอนครับว่าระบบไกเนี่ยจะไม่เหมือนกัน เพราะว่า ตัวนี้ก็เป็นไก CZ นะครับ เราไม่มีทางเปลี่ยนให้มันเหมือน 700 ได้ ไก 700 ก็เราอาจจะต้องฝึกฝนนิดนึงนะครับ ตำแหน่งอื่นการติดกล้องอะไรเงี้ยเราสามารถจำลองให้ใกล้เคียงกันได้เลยนะครับ นั่นก็จะเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ ซึ่ง เราสามารถเอาปืน CZ457 เนี่ยมาเป็นปืนฝึกฝนสำหรับการยิง กีฬายิงปืนระยะไกลในฉนวนกลางครับ โดยการจำลองซึ่ง Impact ครับอันนี้เป็นการ น้องกายกำลังยิงเป้าเพลทเหล็กที่ระยะ 150 เมตรนะครับ Impact ครับ Impact ครับ Impact ครับ เมื่อกี้ก็เห็นแล้วว่า ทำการตั้งกล้องเรียบร้อยเนี่ยการที่จะยิงเพลทเหล็กระยะ 150 เมตรเนี่ยเมื่อกี้น้องกายยิงให้ดูนะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับผมว่า สูตรนี้ก็เป็นสูตรซึ่ง ย่อมเยานะครับ ไม่จำเป็นก็ถ้าท่านมีงบประมาณถึงผมว่าวูดูก็คุ้มค่า ในราคาปืนนะครับ คือผมว่า precision สูงนะครับ แล้วก็งานเนี้ยเนียบมาก แต่ว่า ถ้าเกิดไม่ต้องการลงทุน งบประมาณมากหรือว่ามี CZ457 อยู่แล้วนะครับผม เอามาทำวิธีนี้ก็ น่าสนุกครับผม ขอบคุณครับ